You and my friends would hang out on the weekend. You and my friends would hang out on the weekend. You and my friends would hang out on the weekend.
มาเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมฮะตอนนี้อยู่เกม Unturned นะอยู่กับผมชื่อวิน Channel ครับตอนนี้ผมว่ามาทำลานจอดรถเนี่ยนะครับตอนนี้ก็อยู่คุณ VSOT ครับขอเสียงนะครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ฮัลโหล
โอ้โหให้เสียงแค่นี้เองครับตอนนี้ผมก็มาทำลานจอดรถนะฮะก่อนอื่นผมก็ต้องไปตัดไม้ก่อนนะเดี๋ยววิ่งไปก่อน
แล้ว
อุ้ยเดี๋ยวพี่ อุ้ยเดี๋ยว ใครวะ อ๋อ
ตกใจตกใจ
อ๋อมิสเตอร์เยลโล่กาเยอร์เกเยอร์
เดี๋ยว มิสเตอร์เยนโลเกเยอร์ครับเนี่ย
กาเยอร์เกเยอร์คุณเกตุ๊ด
ช่างเลยครับเดี๋ยวไปตัดไม้กันนะ
เดี๋ยวเอาเลื่อยไฟฟ้ากันครับ
ต้องทำลานจอดรถฮะ วาง wooden foundation เนี่ยนะ ก่อนอื่นนะ วิธีวางก็อย่างที่บอกไปตอนแพทแรกฮะเนี่ยฮะเล็งไปที่ตรงพื้นแรกที่คุณวางฮะแล้วนี่ก็กดคลิก มันก็จะวางให้คุณแล้วครับ โอ้โห ครับเล็งพื้นเรื่อยๆอะ มาเราก็เล็งเรื่อยๆ wooden foundation มาก่อนอื่นเราก็คราฟกันนะ ไป
เดี๋ยวขับรถให้แสงสว่างกันนะ
ก็ คราฟเป็น wooden plank กัน
ต้องตัดไม้ทำลายป่า
ก่อนทำ wooden foundation อะ wooden plank 6 ชิ้นแล้วก็คราฟเป็น wooden frame <laughs> 3 ชิ้น ใช่ป่ะอันนี้ก็คราฟเป็น
คุณกาครับ
wooden foundation เนี่ยเราก็ได้พื้น แล้วนะทำลานจอดรถนะ ไปแม็กเอ้ยอยู่ไหนอะน่ะ เอ้ยอยู่ไหนละ
นี่เนี่ย อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อ ไหนวะ อุ้ย ใครเนี่ยโอ้ โอ้แต่งชุดยังกับโจรเลยครับเนี่ยวันนี้
โอ้ชุดนินจาโอ้คนก็ว่าโจร
นั่น เป็นโจรดำนี่ผม
จากแพ้ที่2นี่เป็นทหารอยู่เลยไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้เปลี่ยนกลายเป็นโจรแล้วนะ
เปลี่ยนอาชีพฮะ
เป็นอาชีพครับ
อ๋อเปลี่ยนอาชีพ
ผมเป็นอาชีพเป็นโจรซุ่มยิงในป่า
เพิ่งรู้ในเกมนี้ไม่มีให้เลือกคลาสด้วยนะ
ผมเปลี่ยนอาชีพเป็นโจร
ไม่มีฮะ
อ่ะอันนี้แค่มุกนะ
ซุ่มยิงในป่าเลย ใช่มันเป็นแค่
อ๋อ
ก่อนอื่นต้องไปทุบ <laughs> ต้องไปเอาต้องหา stone มาเยอะๆกันนะ ตอนนี้ stone ไม่พอทำเสา
สโตนใช่ โอเคฮะจัดการฮะ
โอเคไปหามาให้ผมนะครับ
ไปไปไป
โอ้โหไม้ครับเก็บ
โดเลยครับ
โอเคครับ
สโตนนี่ไม่ต้องบอกว่าอยู่ไหนก็คงรู้นะฮะ
ครับ มันมีอยู่ทุกที่ในแมปแล้วฮะแล้วแต่คุณจะตาดีแค่ไหนหรือตาถั่วแค่ไหนฮะ ถ้าคุณตาดีคุณอาจจะเจอง่ายฮะแต่คุณตาถั่วนี่หาทั้งชาติมันก็หาไม่เจอ
มันคือ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11เสาอะ11เสาเราต้องใช้22เสาต้องใช้ Wooden Support 22 ชิ้นนะก็ อื่นก็ โอเค
ที่จอดรถนี่ทำชั้นเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณจะทำซี่จอดรถหลายชั้นเหรอครับ ถ้าทำหลายชั้นก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผม
คุณจะมี
โอ้ไม่กล้า
ทำต่อเติมให้
ศพน่าจะกลับไปแล้วอ่ะรถจมน้ำแล้วอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
รถจมไปคันแล้วอ่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวนะครับใครมา
รถจะหาย
ครับเป็น
วาง
ด้วยนะไม่ใช่ อะไร
stone pillar นะฮะเสาหิน 4 5 6 7 8 9 10 11เอา ไอ้เหี้ยของหมดเราก็มาวาง stone pillar ต่อนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ไปไหนมาก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะครับ
ช่างมันเนี่ยได้กี่กิโลฮะ
วาง สัก100 โลได้มั้งครับ
ยังจะเล่นต่อนะฮะ
ครับถ่ายได้กี่นาทีผมยังไม่รู้เลยครับเนี่ยไม่ได้ออกไปดูอะ
อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่ง
ไปไปมามาแม่งล่อไป50 นาทีเหมือนแพ้แรก โอเคครับครบทุกเสาอะ
อันนั้น
มาโอเค แล้วคราวนี้เราก็จะมาคราฟไอ้อันนี้นะฮะ
ตลกมากเลยตัดต้นไม้ต้นหนึ่งดรอปล็อกให้ตั้งหนึ่งอัน
แม่ครับ เราต้องไปหาไม้เพิ่มอีกครับไม้ไม่พอครับตัดไม้จนแม่งจะหมดป่าแล้ว
ถางไม้จนหมดป่า
ตัดตรงภูเขาไหมครับ
ครับตัดมาให้หมดเลยครับด่วน
ขาหักครับตอนนี้
ไม่น่าเลยครับ
เดี๋ยวใช้รถก็ได้ฮะ
โอเคครับ
กี่ปีแล้วไม่
โอเคครับไป
ฉันไว้
อ้าวจะขับรถมาก็ไม่บอกผมผมวิ่งมาถึงครับเนี่ย 2 3 4 5
1 2 3 4 5 6 7
โอเค ไปถ้าถ่ายนานนี้สงสัยต้องมีตัดต่อคลิปกันสักหน่อยนะครับเนี่ย
ไม่ทราบว่าจะเอาสติ๊กไหมครับ
ไม่ต้องครับเอาแค่บอร์ดก็พอ
อ๋อ
แปรรูปเป็นบอร์ดอะนะค่อยเอามาให้ผม
เอ๊ะรู้สึกเมื่อกี้รถอยู่บนภูเขาไม่ใช่ครับ
ครับ
เอาลงมาได้ไงครับ
อ่ะ ก็ผมล็อกครับ
อ๋อ
<laughs> เพื่อ
นั่นสิ
ตอนนี้เราก็มาทำเป็น กาเลตอะไรวะ
จะเอาพื้นมานี่
<laughs> ช่างอะตอนนี้เรามาทำเป็นอะไรกันดีวะ เดี๋ยวเรามาสอนอะไรวะ <laughs> ลืมแล้ววะเดี๋ยว <laughs> ลืมชื่อเดี๋ยว ก่อนอื่นเราก็ได้ craft เป็น wooden plank เนี่ยนะฮะ ไปฮะ craft เป็น wooden frame อะ พอได้ wooden frame เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะทำเป็นเสา wooden pillar ไม่รู้อ่านชื่อถูกป่ะ ใช้ wooden frame 2 อัน wooden pillar หนึ่งครับ ได้ wooden wall แล้วครับ พอได้ wooden wall ครับดูนะครับ เนี่ยก่อนอื่นนะ เราต้องเอาอันนี้มาแปรรูปเป็น stick กันครับ มาครับพอได้ stick แล้วนะฮะ ทำเป็น wooden support อะเอา wooden wall มาใช่ไหม
คุณกล้าครับ
ครับเดี๋ยวผมอธิบายครับ
คุณเห็นอะไรบนเขาไหมครับ คุณเห็นอะไรบนเขาไหมครับ
นะครับ โอ้โหทำไมรถมันไปติดแงกอยู่งั้นนะ ถ่ายรูปไปก่อนนะ โอเคเรามาสอนวิธีทำไอ้ประตู ลานจอดรถกันนะฮะ ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยๆอธิบายมันก่อนอื่นนะเอา wooden wall มาเนี่ย wooden support มา craft เป็น wooden door one อะมันก็คือไอ้กำแพงประตูบ้านนะ
ดอวอน
พอได้ wooden door one แล้วฮะเอามาใส่ทีนี้เอา wooden support มาเราก็ได้ wooden window อะ
ดอวอนนี่คืออะไรฮะ ดอวอน
คือ
กระดอ
ไม่ใช่ครับ wooden door one นี่มันคือเป็นกำแพงที่ติดประตูบ้านได้ครับ โอเคมาประตูไม้หรือประตู
มัน
หินนี้ได้หมดทุกประตูอะฮะ เอา wooden window ฮะกับ wooden support เราก็จะได้เป็น wooden
พระเอก
pallet นะครับโอเคอ้าว <laughs> ริมครับ มา โอเค wooden garage ฮะเอามาเสร็จฮะเราต้องมีเสานะถึงจะวางได้ครับเราก็วางกันดีกว่าปึ๊บ เรียบร้อยได้แล้ว
วางแบบไม่มีเสาได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับมันจะไม่ให้วางนะครับถ้าสมมติไม่มีเสาครับ โอ้โหวิธีคราฟก็ยุ่งยากหน่อยครับ ใช้ wooden frame 2 อัน
โอ้โห ในพื้นที่3 คูณ 3ครับ
โอ้โหครับ เราจะตัดจบคลิปแค่นี้ก่อนดีไหมเอ่ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องกินเวลาไปแน่เลยครับเนี่ย
แล้วแต่ครับตัดจบไปก็ได้ครับ
เดี๋ยวตัดต่ออีกทีตอนมันใกล้เสร็จดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะตัดต่อไปกันเลยนะครับเนี่ย ว่าเอาละครับหลัง ตอนนี้เราก็ตัดต่อมาจนสร้างใกล้เสร็จแล้วนะไออู่จอดรถของเราครับเนี่ยเราก็เหลือแค่ติดหลังคาครับ ซึ่งแบบติดเงียวา
ต้องก้มไปข้างล่างครับถึงจะติดได้
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคฮะมันต้องก้มลงที่พื้นเนี่ยมันถึงจะติดได้นะ
ครับ
ป่าครับ ติด ติดได้แล้ว
โอเค
มีไม้แอบอยู่
โอเค มันคือ wooden plank floor นะฮะ เอาไว้ติดบนหลังคา
แอบ
เฮ้ยแม็กพูดอะไรอ่ะ
แอบ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อย่าถือปืน sniper
อ้าว ทำไมไปอยู่ในรถ
เร็วๆมุดเข้าไป
อ่ะโอเคเราก็ติด โอเคคราวนี้เราก็ทำลงรถเสร็จแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกครับ แชะโอเค
นี่วิญญาณบางอย่างไม่เพื่อน
เอาละครับผมก็สร้าง ลานจอดรถหรือว่าที่จอดรถเสร็จแล้วนะฮะ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียง
เชวิน